ผมหลงรักฆาตกรต้อนรับนักแสดงของเราครับออฟกันโอมชิมอนฟลุกไตเติ้ลมินนะครับและกำกับการแสดงโดยนะครับพี่กุยกสิทธิ์นะแล้วก็คุณสกลเตียเจริญนั่นเองสวัสดีนักแสดงทุกท่านนะคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกัคนค่ะ
บ โอ้โหต้องบอกออฟกันหลังๆนี่คือเรื่องการแสดงนี่ต้องบอกว่าโอ้ไม่ธรรมดาอาฮะไม่ธรรมดามาก
ครับ
นะฮะ
คุณร้องเพลงเหรอคะ
ครับผมไม่อยากใส่ทำนอง
ไม่แต่แต่ว่าอย่างเอากันเนี่ยแบบปีสองปีหลังเนี่ยเขาจะบทเหมือนได้เห็นเขาในวง comedy อะไรเนี่ยครั้งนี้เหมือนกลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งแล้วถูกไหม
โทนมันดูเย็นไปหมดเลยอะเรื่องนี้ยังไงฮะมันเกี่ยวกับอะไร
ที่จริงมันก็ถ้าใครได้ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะได้เห็นว่าในเรื่องการรับบทเป็นมินิใช่ไหมครับมินิเขาก็จะเหมือนคนที่เอ่อ โดนกระทำในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็กลับมาแก้แค้นอะไรเงี้ยครับใช่
กลับมาแก้แค้นทุกคนเลยเหรอ
ใช่คนที่ทำเรา
เออนะฮะ
แล้วคุณไปช่วยแล้วคุณคุณไปช่วยหรือคุณไปห้ามเขาคุณออม
ผมไปช่วยเขาเพราะว่าผมหลงรักฆาตกรไง
เออเหรอ
ผมก็เลยต้องไปช่วยเขา แต่ว่าเรื่องนี้เวลา
พูดแต่เขาก็มองเออ
เวลาแบบการหลงรักฆาตกรผมไม่ค่อยเข้าใจ feel เหมือนกันนะพี่ว่าเหมือนแบบว่าเราไป
หลงรักคนผิดอะใช่ไหมเออเข้าใจ
เออเราต้องทำแบบอารมณ์แบบไหนอะไรเงี้ยครับก็ต้องต้องลองดู
นะครับน่าเป็นเอ่อเรื่องการท้าทายการแสดงของออฟกันเหมือนกัน
เนาะ เนี่ยแล้วอย่างเมื่อกี้น้องการน้องการในใน trailer อะคุณคุณออฟก็จะต้องทำหน้าที่ในการทำให้คุณยิ้มได้อีกครั้งแสดงว่าทั้งเรื่องหนูจะไม่ยิ้มเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับย่า
แล้วเป็นคนที่เอะอะยิ้มตลอดอ่ะน้องการน่ะ
ไม่ ใช่หมายหมายถึงว่ากันว่าในเรื่องมันก็น่าจะมีความจริงจังอะไรอย่างเงี้ยใช่เราเพราะเราต้องตามแก้แค้นใช่
เออ เออ
ครับผมนะอ่ะมาที่คนอื่นๆบ้างนะครับผม
ดีมอนกับพี่โอมเออนี่ก็ไม่ได้เบาเลยเรื่องนี้
คือยังไงฮะคุณต้องโดนเขากระทำเหรอฮะ
เอ่อต้องโดนเขาก็ทำเพราะว่าเราไปกระทำเขาก่อนครับ
เออ
หรือเปล่าไม่รู้
ยังพูดมากไม่ได้เออ
ใช่เป็นความลับอีกแล้ว
ครับผมนะได้ร่วมงานกับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับชิมอนเรื่องนี้
ครับร่วมงานอันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับผมที่ได้ร่วมงานกับพี่ออฟด้วยครับก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน ครับก็
นะพี่โอม เอาต่อต่อต่อขอโทษขอโทษขอโทษ
ครับผมผมก็เหมือนได้เป็นการพลิกบทบาทตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันก็ค่อนข้างซับซ้อนมากครับ
เออ
แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกับพี่กัน
เนาะ
อ่าใช่ครับผมก็ดีใจมากๆ แล้วก็ จะปล่อยศักยภาพออกมาให้เต็มที่กับบทบาทที่พลิกกลับมาในครั้งนี้
นี่
ครับผมนะเรื่องการแสดงนะผมว่าแคสนี้เนี่ยวางใจได้เลยนะฮะเข้มข้นแน่นอน
แต่ก็เรื่องข้างหลังเขาบอกว่าเรื่องนี้ทุกคนต้องทำกันบ้านกันหนักมากจริงๆนะกับการเข้า character ถึงทุกคนเนี่ยเรียกว่าฝีไม้ฝีมือเนี่ยเป็นที่ไว้ใจได้แต่ทีนี้ยังต้องทำกันบ้านกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ครับผมอ่ะตัวแทนนะครับพี่ออฟครับฝากนะแฟนๆได้ติดตามกันหน่อยครับ
อ๋อฝากด้วยนะครับสำหรับ Gunshot นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราจะตามแก้แค้นแบบใช้ศิลปะในการแก้แค้นครับเพราะว่าเขาเป็นเหมือนแบบช่างทำแก้วเป่าแก้วอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่เป็นการแก้แค้นอะมันจะมีศิลปะเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งหมดก็ฝากด้วยครับสำหรับ Gunshot ครับ
ครับผมนะฮะขอเสียงปรบมือดังให้กับนะฮะ Gunshot ครับผมหลงรักฆาตกร
ขอบพระคุณค่ะ